Olight Osight SE ดอทจิ๋วเปลี่ยนถ่านได้ไม่ต้องถอดออกจากตัวปืน สวัสดีครับผมอม TSTR ครับ วันนี้จะมารีวิว dot รุ่นใหม่ ซึ่งจะเป็นของ Olight รุ่น Osight SE dot รุ่นนี้เป็น dot ติดปืนรุ่นใหม่ที่สามารถเปลี่ยนถ่านได้โดยที่ไม่ต้องถอดออกจากตัวปืนเพื่อเปลี่ยนแบต ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง Olight ที่ทำให้ผู้ใช้สะดวกสบาย รุ่นนี้ออกแบบมาสำหรับท่านที่ไม่ชอบ dot แบบที่ต้องรอชาร์จ เพราะรุ่นนี้เปลี่ยนถ่านได้ทันทีเลย โอเคครับ เรามา unbox กันดีกว่าครับ เปิดแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ เปิดฝาขึ้นมา ฝาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่คือวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ การตั้ง dot แล้วก็การไข dot นะครับ ด้านไหนก็จะมีคำขอบคุณ แล้วก็เปิดออกมานะครับปึ๊บ dot รุ่นนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ จะไม่มีฝาเหมือนกับตัวที่สามารถชาร์จได้นะครับ ลองเอา dot ออกมาดูซิเหมือน Olight S เลยนะครับ ขนาดเท่ากันทุกอย่างนะครับ แค่มีจุดนี้ที่แตกต่างนะครับ คือที่ใส่ถ่านนะครับ ก่อนจะไปดูคุณสมบัติเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อื่นๆที่ให้มาในกล่องดีกว่าครับ กล่องมีแค่นี้ปึ๊บหมดแล้วนะครับ อันนี้ด้านในมีอะไรบ้างดูซิ อันนี้เป็นตัวขันดอทนะครับ โอ้ เป็นแบบเปิดออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับ เหมือนเดิมนะครับ น็อตคุณต้องลองขันดูว่าแบบไหนมันเข้ากับปืนคุณนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น user manual นะครับ เปิดออกมาดูซิ มีผ้าเช็ดเลนส์ให้ด้วยนะครับ ขอดู user manual ก่อนนี่นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ใครที่อยากได้ user manual ก็สามารถขอได้นะครับ ส่วนภาษาไทยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าคุณสมบัติของตัว Olight Osight SE กันดีกว่านะครับ Osight SE เป็น dot ติดปืนขนาด Subcompact เป็นแบบจอเล็กมีขนาด 2 MOA ซึ่งจริงๆคุณก็สามารถเอาไปติดปืนยาวได้ ใช้ footprint แบบ RMSC ถ้าปืนคุณปาด RMSC มาสามารถติดได้เลยครับ ถ้าปาด RMR มาทาง Olight ก็มีฐานแปลงให้นะครับ จาก RMR เป็น RMSC ให้ด้วย ซึ่งคุณต้องซื้อแยกนะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียม 7075 มาตรฐานการกันน้ำที่ IPX7 ใช้ถ่าน CR 1620 ซึ่งมีแถมมาให้ในตัว dot สามารถถอดเปลี่ยนถ่านได้โดยที่ไม่ต้องถอดออกจากตัวปืน runtime นานสูงสุดถึง 75,000 ชั่วโมง มาตรฐานการกันกระแทกที่ 1 เมตร ตัว dot มีประกันตลอดชีวิต เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งาน dot กันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เป็นตัวกั้น dot นะครับ ใช้ประแจที่ให้มานะครับ มันจะมี 2 หัวนะครับ เอาหัวปากแบนนะครับ ขันออก แล้วก็เก็บน็อตตัวนี้อย่าให้หายนะครับ สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะแงะออกมายากใช่ไหมครับ เทคนิคคือเอาประแจปากแบน งัดออกมานะครับ ซึ่ง ใหม่ๆมันก็จะฝืดๆหน่อยนะครับ งัดออกมาไม่มีรอยนะครับ ระวังถ้าเกิดดึงแรง ถ่านมันจะกระเด็นออกนะครับ ค่อยๆเอามือ นิ้วเล็บนิ้วโป้งนะครับ ดึงออกมาแล้วก็ 2 นิ้วนี้นะครับลองด้านล่างไม่ให้มันกระเด็นออกมานะครับ ถ้าเกิดคุณดึงปุ๊บถ่านมันจะกระเด็นออกมาเลยนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ นี่ครับออกมาแล้ว แล้วก็ เอาตัวกั้นถ่านออกนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านกลับเข้าไป ในตัว dot นะครับ นี่นะครับ dot มาแล้วนะครับ วิธีเปิดปิด dot ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ กดปุ่มบวกกับลบพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ ประมาณ 1 วิมันจะปิดนะครับ ส่วนวิธีเปิด dot คุณจะกดบวกหรือกดลบก็ได้นะครับ เปิดได้เหมือนกันนะครับ กดบวกสิ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ ซึ่งมันจะเป็นโหมด เพิ่มระดับนะครับ ลดระดับ ลองลดระดับสิ เห็นไหมครับ dot ก็จะลดระดับนะครับ ลองเพิ่มระดับสิ dot ก็จะเพิ่มระดับนะครับ ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ก็คือมันเต็มแล้วนะครับ แสงสูงที่สุดแล้วนะครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนโหมดตัวนี้มีจุด dot 3แบบใช่ไหมครับ อันแรกเป็น ถึงคุณนี่นะครับ คุณอาจจะไม่เห็นเนี่ยผมขึ้นภาพให้ดีๆนะครับ ก็คือมันจะเป็นโดนัทมีรูตรงกลาง วิธีการเปลี่ยนโดนัทมีรูตรงกลางเป็นจุด dot แบบอื่นก็ต้องกดลบนะครับ รุ่นนี้ต้องกดลบ กดลบแช่ไว้นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นจุด dot ธรรมดาแล้วเราก็สามารถเพิ่มแสงได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ เปลี่ยนจุด dot เป็นอีกแบบนึงคือ กด ลบแช่เหมือนเดิมนะครับ ประมาณ 5 วิ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นโดนัท ไม่มีจุดตรงกลางนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนกลับมาเป็นโดนัทมีจุดตรงกลางนะ ลองดูสิ เห็นไหมครับ กลายเป็นโดนัทมีจุดตรงกลางแล้วนะครับ โอเคนะครับ วิธีการใช้งาน ข้อแตกต่างจากรุ่น S ธรรมดานะครับ ก็คือรุ่น SE จะไม่มีโหมด Auto Light นะครับเห็นไหมครับว่ารุ่น S ธรรมดาจะมีรูตรงนี้ รูตรงนี้คือรูรับแสงนะครับ สามารถใช้โหมด Auto Light ได้ แต่ตัว SE ไม่มีนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องปรับระดับเองนะครับ แล้วก็คุณปรับปุ๊บคุณก็จดไว้ว่ากลางคืนใช้เท่าไหร่ดี กลางวันใช้เท่าไหร่ดีนะครับ โอเค เรามาต่อด้วยวิธีการติดตั้งเข้ากับปืนสั้นกันก่อนนะครับ อันนี้ปืนผมเป็น Glock 19X นะครับ แล้วเอาสไลด์ไปปาด RMR มานะครับ ถ้าเกิดคุณปาด RMR มา คุณต้องใช้ plate ตัวนี้นะครับ นี่คือ plate ที่ทาง Olight ได้ผลิตมานะครับสำหรับปืนที่ปาด RMR มาแล้วอยากติด RMR SC ซึ่งผมมีคลิปรีวิวแล้วนะครับ ลองไปดูได้นะครับ มีวิธีติดตั้งในคลิปนั้นนะครับ ทีนี้เรามาใส่ dot Osight กันสิ Osight SE ใส่ได้พอดีนะครับ พอดีกับ plate เลย แล้วก็ ขันน็อตลงไป นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ เรียกได้ว่า เล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายใช้งานสะดวก สมมติว่าคุณจะใช้พวกปืนพกในใช่ไหม dot รุ่นตัวเดิมมันใหญ่ไปใช่ไหมครับ ใช้ตัวนี้แทนก็ได้นะครับ เล็ก แล้วก็ความยอดเยี่ยมคือมันมี ร่องตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับ ร่องศูนย์หลังให้พยายามมองผ่านไปได้นะครับ คุณก็จะสามารถมองผ่านไปได้นะครับ ส่วนวิธีการตั้ง dot นะครับ มันจะมีจุดตรงนี้ แล้วก็ จุดตรงนี้นะครับ ซึ่งคุณลองหมุนดูจุดตรงนี้เป็นซ้ายขวา จุดตรงนี้เป็นบนล่างนะครับ วิธีการตั้ง dot ให้โดยที่ใช้กระสุนน้อยที่สุดนะครับ คือสมมติว่าคุณตั้งศูนย์มาแล้ว ศูนย์คุณเป็นศูนย์ยกสูงตั้งมาแล้ว ก็คุณก็จัด sight alignment sight picture ให้มันตรง แล้วก็ขยับจุด dot ให้มันอยู่ตรงปลายยอดของศูนย์หน้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมตั้งมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะยิงเข้าตรงเป้าตามที่เราตั้งศูนย์เลยครับ สมมติว่าคุณตั้งศูนย์ที่ 10 เมตร ก็จะยิงเข้าเป้าที่ 10 เมตรเลยครับ โดยที่คุณไม่ต้องตั้ง dot ใหม่เลยนะครับ นี่คือความสะดวกสบายและเป็น trick ที่สำหรับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการสู้แสงในที่มืดและสู้แสงในที่สว่างกันเลยดีกว่าครับ
ถ้าเป็นแสงตอนกลางคืนคุณก็ต้อง ปรับให้มันเข้ากับแสง ตอนนั้นนะครับ ถ้าเกิดเปิดไฟฉายคุณก็ต้องดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ในกล้องคุณอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ในตาจริงเราเห็นดอทนะครับ ตอนที่ เราเปิดไฟฉายนะครับ ระดับนี้คือแสงแยงตาเลยครับเห็นไหมครับว่าแสงพุ่งมาใส่จอ ดังนั้นจริงๆ ถ้าเกิดคุณเปิดไฟฉายคุณก็ต้องจำว่าดอท นั้นประมาณไหน คุณก็ต้องจดไว้ สมมติว่าประมาณนี้ก็จดไว้นะครับ ตอนปิดไฟฉาย ปุ๊บ แสงมันจะแยงตา ดังนั้นก็ จดจำว่า ถ้าเป็นตอนกลางคืนจะใช้แสงประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่การสู้แสงตอนกลางวันกันต่อครับ นี่นะครับ สู้แสงกลางวันได้ชัดแจ๋วไม่มีปัญหาเลยนะครับ อันนี้คือสุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณมาส่องลองส่องจริงๆ แสงมันจะแยงตาคุณนะครับ คุณต้อง ลดลงประมาณ 1-2 นะครับ นี่ครับมันจะพอดีเลยครับผมลดมา 3 ระดับนะครับ ในคลิปถึงจะดูเล็กแต่ตัวดอทจริงจะดูใหญ่นะใหญ่กว่าในคลิปนะครับ ดอทที่แสงที่เข้าตาคุณจะใหญ่กว่าและเห็นชัดกว่าในคลิปนะครับ อันนี้เป็นไกด์ให้ดูนะครับว่ามันสู้แสงได้นะครับ ย้อนแสงก็ยังพอเห็นนะครับ เห็นไหมครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ
เช่นเคยครับ เดือนนี้ทาง Olight ก็จะมี Pro Flash Sale เหมือนเดิมครับ เริ่มต้นในวันที่ 11 สิงหาคม ปี 2025 เวลา 20 นาฬิกาสำหรับสมาชิกระดับเงิน ส่วนสมาชิกทั่วไปเริ่มต้นวันที่ 12 สิงหาคม 2025 เวลา 20 นาฬิกา ไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2025 เวลา 23 นาฬิกา 59 นาที Olight จะลดสูงสุดถึง 30% เลยครับ พร้อมยังมีของแถมอีกมากมายครับ เดือนนี้ผมได้หมวกนะครับ ไม่รู้ว่าคุณจะได้หรือเปล่านะครับ สวยงามเลยครับ เป็นทีม O-Size นะครับ ส่วนรุ่นที่ไม่จัดโปรโมชั่นก็สามารถใช้โค้ด TSTR เพื่อลด 12% ได้ครับ ซึ่งลิงก์สั่งซื้อก็จะอยู่ที่ description และ top comment อย่าลืมใช้ลิงก์ของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวดอทและไฟฉายของ Olight รุ่นถัดไปด้วยนะครับ ส่วนสำหรับพี่ๆที่ขี้เกียจสั่งเองหรือเป็นผู้ใหญ่สั่งเองไม่เป็นก็สามารถฝากผมสั่งได้นะครับ แต่ก็จะมีค่าบริการนะครับ และก่อนจะจบคลิป ผมมีคำถามอยากจะถามคุณว่า คุณอยากได้ดอทรุ่นนี้เป็นสีอื่นหรือเปล่า อย่างเช่นสีทรายหรือสีเขียว หรือต้องการสีพิเศษอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์แจ้งผมได้นะครับเผื่อทาง Olight จะผลิตสีอื่นมาเพิ่มนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมสั่งลิงก์ของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ